<coughs> มาดูผลงานชุดเก่านะครับที่ เราปอกแล้วก็จุ่มน้ำไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ ปอกแล้วจุ่มน้ำไว้นะครับ ตัวนี้ น่าจะสัก อาทิตย์กว่าๆถึง2อาทิตย์นะครับ นี่ก็เริ่ม แตกหน่อนะครับ นี่ครับ เริ่มแตกหน่อมา ทีนี้เราก็ต้องหมั่นมาดูด้วย นะครับ ไอตอนที่มันเริ่มแตกเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือมด มันจะมากินนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก่อนที่ ผมปอกเสร็จขัดลงแลกเกอร์ แล้วผมก็จุ่มน้ำไว้นะครับ ข้อแนะนำก็คือ พยายามแหกดูก่อนนะครับแหก แหวกตรงนี้ดูนะครับว่า หน่อมันขึ้นมาหรือยังตอนจะจุ่มนะครับ ตอนที่เราปอกมะพร้าวทั้งลูกเนี่ย ปอกมะพร้าวทั้งลูกแล้วเราเหลือจุกไว้อย่างเงี้ยนะครับ แนะนำเลยครับให้แหก ให้แกะไอ้นี่ดูนะครับ วิธีการแกะก็คือ ไอ้ตาสองตามันตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตาสองตามันถูกไหมครับ แกะบริเวณนี้ แกะบริเวณตาสองตามันเนี่ย แกะเข้าไป เพราะหน่อมันจะอยู่ตรงข้ามไอ้เนี่ย ตาสองตา นะครับ หน่ออยู่ตรงข้าม ทีนี้อย่างอันเนี้ย มดมันเข้าไปกิน มดมันคงเข้าไปทำรังตั้งนานแล้วล่ะ มันแอบกินนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อย่างนี้ก็เริ่มโตนะครับ ผมก็มาดูทุกวันว่า มีมดแอบเข้ามากินในตรงนี้หรือเปล่านะครับ พอดีของผมเนี่ยมันอยู่ในห้องที่มีมุ้งลวดปิดอยู่ ก็เลยไม่ต้องห่วงเรื่องแมลงหรือว่าไก่นกแอบมาจิกนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมจะ เวลาแกะ สมมุติ ว่าเราปอกมาแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะผมแกะ ตรงนี้ยังไม่แตกหน่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่า ไอ้กาบมันตรงนี้นะครับ ไอ้เยื่อตรงนี้มันหุ้มอยู่ทั้งหมด เราจะรู้ได้ไงว่าตาสองตามันอยู่ตรงนี้ วิธีการก็คือ ให้สังเกตดูด้านตูดมันตรงนี้ เนี่ยนะครับ ที่เป็นเส้นสามเส้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะใหญ่ ตรงนี้มันจะใหญ่ ตรงนี้มันจะเล็กสองข้างตรงนี้ นี่แหละครับ ตามที่อยู่ตรงนี้แหละ ตามที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็แกะตรงนี้ได้เลย แกะตรงนี้ออกได้เลยนะครับ เหลือตรงนี้ไว้ แล้วก็ลองดูที่ว่ามันมี หน่อมาหรือยังนะครับ ตรงนี้ก็มีมาแล้วนะครับ เริ่มแตกมาแล้วนะครับ เริ่มแทงหน่อมาแล้ว โอกาสรอดก็มีสูงแล้วนะครับ อันนี้ ก็แทงมาแล้วนะครับ ดำปีเลยตรงนี้ ไม่รู้ว่า อะไร อาจจะเป็น ไอ้ตรงกะลาเขาตรงนี้ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็เริ่มแทงออกมา เนี่ยนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ อันนี้ก็ มีแทงออกมานะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ คอยสังเกตดู ไม่รู้ลูกไหนมั่งหยิบมาแล้ว ไม่ได้หยิบจำไม่ได้นะครับ ส่วนลูกพวกนี้ผมก็ มันแทงออกมาแล้วเยอะนะครับ ผมก็จะมาเลี้ยงน้ำไว้แบบนี้นะครับ รากจุ่มน้ำไม่รู้รากจะเน่าเปล่านะครับ ก็จุ่มน้ำไว้แบบนี้นะครับ เลี้ยงน้ำไว้แบบนี้ ผมพันผ้าด้วยเพราะว่าต้องการให้ตรงรากข้างบนมันชุ่มชื้นด้วยนะครับ ผ้ามันดูดน้ำขึ้นมาอยู่แล้ว อย่าให้น้ำแห้งนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดก็ต้อง มาลุ้นกันอีกทีนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้คือเลี้ยงน้ำไว้นะครับ เลี้ยงราก <coughs> คลิปพวกนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดเลี้ยงนะครับ ก็คือได้ เอาสมมติง่ายๆว่าได้กะลามาได้มะพร้าวมาหนึ่งลูก ได้มะพร้าวมาหนึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะได้มะพร้าวหนึ่งลูกใช่ไหมครับ ปอกให้หมดเลยนะครับ เหลือจุกนี้ไว้นี่คือการเพาะนะครับ การเพาะเพื่อทำบอนไซนะครับ ได้กะลาหนึ่งลูกปอกขัดลงแลกเกอร์ เพื่อไม่ให้กะลามันแตกนะครับ แล้วก็ เหลือจุกตรงนี้ไว้ นะครับ แล้วแนะนำให้แหวกดูเลยนะครับว่าตอนนี้ มันมีแทงยอดมาบ้างหรือยัง เพราะมะพร้าวบางลูกซื้อมานะมันเริ่มแทงยอดมาหน่อยๆแล้วนะครับ ถ้าแทงยอดมาหน่อยๆก็ จุ่มน้ำนะครับ จุ่มอย่าเอาตัวนี้นะครับไปจุ่มน้ำอย่าให้มันถึงตัวรากเดี๋ยวมันจะเน่าซะก่อน อ๋อโทษทีไม่ใช่ราก จุ่มอย่าให้มันถึงหน่อที่มันแทงออกมาอ่อนๆเนี่ยนะครับ อย่างอันนี้ผมแกะดูนะครับ ข้อดีของการแกะดูคือหนึ่งรู้ว่ามันมี หน่อมาหรือยังแล้วก็สอง ดูว่ามันมีมดเข้าแอบเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่าบางทีมดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ก่อนที่เรา จะได้มะพร้าวมาอีกนะครับมันเตรียมเข้าไปเจาะเข้าไปแล้ว นะครับบางอันก็มีหนอน บางอันก็มีหนอนนะครับหนอนตัวยาวๆเลยล่ะหนอนสีขาว มันก็อาจจะแอบไปกินของเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ปอกเสร็จ แนะนำให้แหวกให้แกะดูเลยนะครับว่าตรงจุกตรงตาตรงขั้วมันเนี่ยมีอะไรอยู่หรือเปล่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาไม่งั้นเราจุ่มไว้พอมันยาวมา ก็เสร็จไอ้พวกหนอนพวกมดพวกอะไรหมดนะครับ ก็อันนี้เป็น คลิปสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดทำนะครับส่วนไอ้ต้นที่โตแล้วก็เดี๋ยวมาแต่ง นะครับต้นที่โตเร็วอีกทางหนึ่งก็มาเลี้ยงแล้วก็มาแต่งกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ